Help me with T-O S H by T-O S Studio.
ทัศนคติด้านความปลอดภัย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Help Me with T-O S H นะคะ รายการที่จะนำสาระความรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัย มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ วันนี้ Help Me with T-O S H นะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติด้านความปลอดภัยมาฝากกัน จะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยค่ะ ทัศนคติด้านความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน หมายถึงแนวโน้มของพนักงานที่จะตอบสนองในเชิงบวกและเชิงลบ ต่อเป้าหมาย ความคิด แผนงานขั้นตอนการป้องกันหรือสถานการณ์ด้านความปลอดภัยค่ะ ส่วนผสมของทัศนคติด้านความปลอดภัยของเราแต่ละคน มาจากอารมณ์ ความรู้สึก ความเชื่อ และประสบการณ์ชีวิต จนทำให้เกิดเป็นการกระทำและการแสดงออก ความคิดในการป้องกันอุบัติเหตุ หรือทัศนคติเชิงบวกด้านความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปราศจากอุบัติเหตุ ส่งผลต่อการทำงานและความปลอดภัยของตัวเองและองค์กร เช่น ประสิทธิภาพของการทำงานที่สูงขึ้น และคุณภาพการทำงานที่ดีขึ้น ทัศนคติปรับเปลี่ยนได้ แต่ต้องใช้เวลา ซึ่งการขับเคลื่อน หรือการสร้างทัศนคติเชิงบวกภายในองค์กร ทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสื่อสาร พนักงานต้องรับทราบข้อมูลและทำความเข้าใจว่าองค์กรคาดหวังอะไรจากพวกเขา เมื่อพวกเขาพอใจกับการสื่อสารภายในบริษัท พวกเขาจะมีส่วนร่วมและทัศนคติที่ดีต่อความปลอดภัยมากขึ้น สอง ผู้บริหารระดับสูง เมื่อผู้นำของบริษัทแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความมุ่งมั่นด้านความปลอดภัย พนักงานจะสังเกตเห็นและมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้น สาม การทำงานเป็นทีมพนักงานต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม ตรวจสอบและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้แน่ใจว่ามีการปฏิบัติตามขั้นตอนด้านความปลอดภัย สี่ ปริมาณงานต้องเหมาะสม หากพนักงานมีภาระงานมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นอุปสรรคต่อทัศนคติและประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยของพนักงาน ห้า กำกับดูแล ความรู้สึกที่พนักงานมีต่อผู้บังคับบัญชาโดยตรง ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความกระตือรือร้นในการทำงานเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยด้วย หก การมีส่วนร่วม การส่งเสริมให้พนักงานเป็นเจ้าของงาน และช่วยแก้ปัญหา จะเพิ่มแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมด้านความปลอดภัย เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เจ็ด ผลกระทบส่วนบุคคล เมื่อพนักงานเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างงานแต่ละงาน กับกลยุทธ์ของบริษัทอย่างชัดเจน พวกเขาจะรู้สึกมีอำนาจมากขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แปด ความเคารพและความเป็นอยู่ที่ดี เมื่อบริษัทเน้นถึงความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน พนักงานมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย และอาชีวอนามัยเป็นอันดับแรก เพียงแค่ทุกคนมีทัศนคติด้านความปลอดภัยที่ดี ก็จะทำให้การทำงานของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทัศนคติที่ตัวเราเลือกสามารถช่วยตัวเราได้ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากสสปท ขอบคุณบทความนะคะจาก โอ ชี Magazine สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ออช ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ทีมงาน T O Studio ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ